มารีบอร์นหลังจากที่เรากินผลแมกมาเข้าไปแบบตึงๆ
ครับ
วันนี้พ่อให้พี่มอสซึ่งเป็นคนดูแล
ใช่
clan เป็นหัวหน้า clan เนี่ยเขามาพาเราลงดันแมกมาก็อาจจะลงได้แป๊บเดียวนะเพราะงั้นรีบหน่อยพร้อมไหมครับ
Okay.
พร้อมครับ
ไป และคลิปนี้สนับสนุนโดย ที เอ็น แซด Shop ร้านจำหน่ายรหัส Blox Fruits สุดเทพ ร้านดังจาก TikTok ที่มี ไอ ดี สุดคุ้มให้เลือกมากมาย มีทั้ง ไอ ดี งบน้อยเล่นสนุกไปจนถึง ไอ ดี สุดเทพพร้อมลุย สนใจ ไอ ดี สุดคุ้มสามารถซื้อได้ที่ ที เอ็น แซด ช็อป ดอท เน็ต หรือกดที่ลิงก์ด้านล่างได้เลยครับ
คุ้มจัดประหยัดเวลา
เอาล่ะกลับมาอีกแล้วนะครับสำหรับ Blox Fruits กับลูกชาย อี พี ยี่สิบสาม นะครับผมโอ้โหเกือบลืมอีกแล้ว ซึ่ง อี พี นี้นะครับจะเป็นการเตรียมตัวนะครับสู่ภารกิจล่าเจ้า หนึ่งร้อย ตัวนั่นเอง อย่างที่พี่เคยสัญญากับคนดูไว้นะครับว่าพี่จะทำภารกิจล่าเจ้า หนึ่งร้อย ตัวฉลอง หนึ่งแสน sub นะซึ่งตอนนี้มันก็แสนหกแสนเจ็ดแล้วอะแต่พี่ก็ยังไม่ลืมสัญญาของเรานะครับเพราะงั้นเดี๋ยวรอชมกันได้เลย เป็นภารกิจที่ค่อนข้างยากนะครับผมแล้วก็ใช้เวลาใช้ดวงใช้ทุกอย่างเลย
Okay.
<laughs> และคลิปนี้ก็จะเป็นการตอบรับความหวังดีของน้องๆนะครับที่แนะนำกันมาว่าใช้ผลแมกมาล่าเจ้าสิพี่ล่าดีล่าเร็วมากๆมันแรงนะครับและด้วยความที่พี่เชื่อคนดูนะครับพี่ก็จะพยายามไปทำผลแมกมาตื่นให้ครบทุก skill นะแล้วเดี๋ยวเราจะลองเอาไปล่าเจ้ากันดูว่ามันดีจริงหรือเปล่าและสำหรับวันนี้พี่ก็จะเอาน้องในใน clan พี่เองนะครับเป็นหัวหน้า clan นะเอามาช่วยลงดันทำผลแมกมานะครับซึ่งตอนแรกเนี่ยพี่ว่าจะให้น้องรีบอร์นเป็นคนพาลงแต่ว่าทำไปทำมาน้องรีบอร์นก็อยากมีผลแมกมาตื่นเหมือนกันก็เลยกลายเป็นว่าพี่ก็ต้องรบกวนน้องเขาเข้ามาช่วยนั่นเองและต้องขอขอบคุณ อี พี ก่อนหน้านี้นะครับสำหรับการสุ่มผลต่อเนื่องจนเงินหมดตัวนะครับผมน้องๆน่าจะชอบกันเพราะเห็นยอดไลค์เยอะมากๆเลยถ้าใครอยากให้พี่ทำแนวนี้แบบนี้อีกก็คอมเมนต์บอกพี่ได้นะพี่ยินดีทำให้เลยและพี่ก็ยังมีคลิปสนุกๆแบบนี้ให้ดูกันอีกเยอะแยะมากมายเลยนะครับเพียงแค่น้องๆกดไลค์กดติดตามนะครับผมกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้เดี๋ยวพอพี่ลงคลิปมันจะได้แจ้งเตือนไปที่น้องๆนะครับโอเคงั้นเดี๋ยวเราไปลงดันแมกมาทำผลแมกมาตื่นกันเลยดีกว่าซึ่งบรรยากาศวันนี้ก็จะเหมือนเดิมเลยนะครับช่องเราก็คือจะเน้นพูดคุยกับลูกนะครับเพื่อไม่ให้น้องรีบอร์นเหงานะไม่ว่าจะเก็บเลเวลหรือทำอะไรก็ตามนะครับรวมถึงการลงดันด้วยเราจะนั่งคุยกันตลอดเวลานะครับเพราะว่าวันนี้มีคนมาแบกนั่นเองรีบหน่อยนะเดี๋ยวพี่มอสเขาต้องไปกินข้าวกินปลาอีก
ครับผมผมขอสองตาพอ
เราต้องทำกี่
Okay.
skill อะลูก
ทำทำสอง skill ก็ได้ครับมันจะได้บินได้เดี๋ยวคุณพ่อก่อนอื่นคุณพ่อมา save ก่อนพอพอลงดันเสร็จปุ๊บเราไม่ต้องวิ่งมาให้ไกลเรามาเกิดนี่เลย
อ๋อแจ๋วเลยดีทั้งนั้นอะ
Okay.
เดี๋ยวคุณพ่อต้องกลับไป save ที่คาเฟ่ใหม่แต่ไม่เป็นไร
ได้ครับได้ครับ
ได้แล้วครับคนรอใจจัง
<laughs> อะไรอะ เดี๋ยวตามแผนเราเลยนะครับผมเราทำผลแมกมาตื่นเสร็จแล้วเราไปล่า
Okay.
ครับ
เจ้าเพื่อฟื้นฟูเงินของเรากันดีกว่า <laughs> เพราะตอนนี้พ่อจนสุดๆไปเลยอะจากคอนเทนต์สุ่มผลรัวๆดูพี่มอสแบกจัดดูพี่มอสแบกจัด
ใช่ ดูแบบ
ระหว่างพี่มอสกำลังดุดันไม่เกรงใจใครอยู่เนี่ยลูกก็ต้องร้องเพลงให้พี่มอสฟังแล้วแหละ
ดุดันไม่เกรงใจใคร ดุดันไม่เกรงใจใคร
โอ้
โปรดเรนเจอร์ผลพระดาบคู่แต่งเองสุดๆเลยนะเนี่ย
สุดจัดชื่อเพลงอะไรอะ
ชื่อเพลงปวดผลพระครับ
ฟอดผลพระ
อยากฟังเพลงไหมครับเพลงเดลูปาซิโต้ครับ
เฮ้ยยังไง
เดปาซิโตเดตปาเตไมกะกาตากาปาซิโตเอตากาเตไมอามาตากาปาซิโตอินโตกาเมนากานากากาปาซิโตเดปาซิโต
มีเพลงลูกทุ่งไหมมีเพลงลูกทุ่งไหมอยากฟังลูกทุ่งอ่ะ
ไม่มี
<laughs> นี่ขนาดไม่มีนะเนี่ยรีบอสออกจากเรือเร็วเพราะว่าหลังจากที่ผลแมกมาเราตื่นครบแล้วเนี่ยเราต้องรวยเละแน่เลย
รวยเละครับพ่อ
ครับผมอุ้ยมาแล้วมาแล้วมาแล้ว
สิบล้านตัง
โอ้ยเงินเงินม่วงพ่อเพียบเลยลูกทำตื่นครบทุก skill ยังได้เลย
ผมพูดจริงนะเงินเมืองผมเหลือไม่ถึงพันไม่ถึงสองพัน
พูดจริงอะไร <laughs> เงินเมือง
เงินเมืองเงินม่วงว่าเงินม่วง
<laughs> ตอนนี้เงินเมืองพ่อมีอยู่ แปดพันเก้าร้อยห้าสิบ
เงินม่วงไอเงินเมืองผมมีอยู่หนึ่งพันยี่สิบห้าครับ
น้อยจังเลยอ่ะจะได้ครบไหมเนี่ยไปไปหาเงินเมืองกันต่อ
ผม เฮ้ยพ่อเราเดินบนน้ำกันได้แล้ว
ใช่หรอ
ใช่เราไม่เสีย energy ด้วยพ่อ
เฮ้ยมันดีกว่าผลน้ำแข็งเอ้ยก็เหมือนผลน้ำแข็งเลยนี่วะเอ้ยดีกว่านี่ว่ะโอ้โหบอกเลย
มันไม่มันไม่เสีย energy ด้วย
เฮ้ยเฟี้ยวจัด
โคตรเฟี้ยวดีกว่าขนน้ำแข็งเยอะเลยอ่ะ
เฟี้ยวจัดอ่ะเนาะพ่ออยากได้ผ้าคลุมแบบลูกบ้างอ่ะผ้าคลุมคาตาคุริอ่ะเท่จังเลย
เราต้องไปโลกสามก่อนครับพ่อ
อ๋อโลกสามเวลอะไรนะครับ
อันหนึ่งพันห้าร้อยครับ
แต่ตอนนี้เราต้องเดินตามพี่มอสกัน
ใช่นั่นคือสิ่งที่เราต้องทำและเรือก็ไม่จำเป็นอีกต่อไป
อ่าและนี่ก็เป็นบรรยากาศการลงดันกับลูกชายนะครับด้วยความที่เรามีคนมาแบกเนี่ยทำให้เรามีเวลานั่งคุยกันเยอะขึ้นนะตอนแรกพี่ก็กะว่าจะทำแค่สอง skill นะครับเอาแค่วิ่งบนน้ำกับบินได้ก็พอแล้วแต่พอมาคิดดูอีกทีเนี่ยไหนๆก็มาลงแล้วเนาะก็เอาให้ครบไปเลยละกันแล้วพี่ก็ถามน้องคนที่มาแบกแล้วนะครับว่าเขาว่างหรือเปล่าน้องเขาบอกเขาว่างเนาะพี่ก็เลยรบกวนน้องเขายาวๆไปเลยแล้วก็มีอีกหลายคอมเมนต์บอกว่าผลฟีนิกซ์ก็ล่าเจ้าดีเหมือนกันนะครับแต่พอพี่สำรวจดูแล้วเนี่ยคอมเมนต์ที่เชียร์ผลแมกมาเนี่ยมีเยอะกว่าพี่ก็เลยเลือกทำผลแมกมานะส่วนผลฟีนิกซ์ไม่เคยเล่นเลยนะครับแล้วก็ไม่รู้ว่ามันจะล่าง่ายกว่าแมกมาหรือเปล่าถ้าใครรู้ข้อมูลตรงนี้ก็คอมเมนต์บอกพี่ได้นะครับโอเคเดี๋ยวเราสองคนก็จะค่อยๆลงดันไปเรื่อยๆนะครับแล้วก็ awake ให้มันครบทุก skill ไปเลยนะ
ผมเอาเวฟไม่รอแล้วนะบ๊ายบาย
เอ้ยไม่รอเลยหรอ
เนี่ยอุ้ย โคตรเท่อะ
เฮ้ยเจ้าเกิดเจ้าเกิดปะอ๋อเสียงเจ้าเกิดปะเมื่อกี้
ไม่ใช่ครับ นี่ skill พ่อลองปล่อยดูสิมันจะไปโดนมอนด้วย
เฮ้ยเสียงเหมือน
ตามเมาส์ที่เราชี้เลย
ทำไมเสียง skill เหมือนเสียงเจ้าเกิดเลยอ่ะ
อยู่แล้วครับ
เออ
เรามาเราอยากกัดกันมากเลยตอนนี้อยาก
ก็มาดิครับมากัดดิมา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 อืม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 งำงำงำ
เอามา งำงำ
พี่บอลมีคนบอกว่าฮาคิสังเกตสามารถหลบท่าพ่นน้ำของเจ้าได้หรอ
ใช่ครับแต่เราต้องอยู่ขอบขอบครับผมเราแบบถ้าได้ยินเสียงพีดมันเตรียมจะชาร์จพลังเราก็แดดแดดแบบพิ้วๆเลยครับไม่ก็ขี่ skill F แล้วก็เปิดฮาคิสังเกตมันอาจจะหลบได้ผมหลบได้หลายครั้งแล้ว
ตึงเกินรีบอลมันมีคอมเมนต์นึงบอกว่าผมแนะนำให้ใช้เรือเป็ดของโดฟาและจอดอยู่กลางทะเลเฉยๆเจ้าเกิดบ่อยมากๆครับเฮ้ยจริงเหรอวะต้องไปลองอ่ะเนี่ย
ใช้เรือตัวฟลามิงโก้สองลำเป็นลาดเจ้าคนละลำเลยโอเคไหมครับป๊าป๊า
Okay.
เฮ้ยป๊าป๊าอะไรคนไทยคนไทยนี่คนไทยเรียกพ่อหรือเรียกสั้นๆว่าพระบิดา
เดี๋ยวไม่ใช่นะ
เย
นะพี่มอส
้พี่มอสบอกกูได้พักแล้วขอบคุณพี่มอสยังครับขอบคุณพี่มอสยังเนี่ยเอาล่ะตอนนี้พี่ก็ตัดภาพมาให้น้องๆดูตอนที่เรา awake ผลแมกมาตื่นครบทุก skill แล้วนะครับเพราะในตอนที่อัดเนี่ยมันนานมากๆเลยนะมันลงประมาณ ห้าหก รอบอะก็ขอขอบคุณน้องมอสด้วยนะครับที่มาแบกพี่แล้วก็ลูกพี่นะมอสก็เป็นหัวหน้า clan RON B ของเราเองนะครับส่วนตัวพี่ไม่ใช่หัวหน้านะไม่ใช่คน test ไม่ใช่อะไรทั้งนั้นนะครับพี่เป็นสมาชิกปกติแต่ถ้าพี่มีเวลาว่างพี่ก็จะคอยเข้าไปเล่นกับน้องๆใน clan แค่นั้นเองรีบอลพี่มอสแอบไปซื้อชุดของราชาหล่อเท่มาเว้ยทำไมเขาไม่ซื้อชุดของไอ้นี่วะยูทูบเบอร์แสน sub RON B วะเออใช่ไหม
รอนบี อืมแต่เขาก็ใช้โลโก้ RON B แปะอยู่ตรงอกนะพ่อ
ใช่เหรอ
อืม
อืมโอเคก็โอเคงั้นอะ เอาละครับทุกคนตอนนี้เราก็ได้ทำผลแมกมาตื่นเสร็จสรรพเป็นที่เรียบร้อยแล้วครบทุก skill ด้วยแล้วเดี๋ยวเรามาดูกันว่า <laughs> มันจะล่าเจ้าได้ได้เร็วแบบที่คนอื่นเขาว่ากันหรือเปล่าพร้อมไหมครับ
พร้อมแล้วครับเอ้ยเดี๋ยวคุณพ่อก่อนอื่นที่เราจะไปล่าเจ้าเรา test กับโลฟาก่อนไหมเผื่อ drop แว่นแว่นมันก็โกงอยู่นะบวกขนด้วย
จริงเหรองั้น
ใช่
ไปสุ่มผลกันเถอะ พอสุ่มเองมาอวยพรพ่อเร็ว
โอ้ได้เลยครับ
โอ้ผลเสือจงออกหุย
ฮาบูชิโน
รีบอนพ่อให้เดาพ่อให้เดาพ่อให้เดา
โมจิ
อืมไม่ถูก
ระเบิด
อืมไม่ใช่เฮ้ยบ้าหรือเปล่า
กิโล หนาม
โอ้โหอ่อนไปไอ้น้อง
สปิน
อืมเด็กๆไปไอ้น้อง
ขนเสือ
โอ้โหเยอะไปน้อง
เวนอมมา
เวนม <laughs> เฉลยเลยแล้วกันผล
โอเค
เว
ขอน
เว เววิตี้
ขอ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 
ขอเขืออะไรมาขอมาเขืออะไรฮือเอาไปทำอะไรลูกอืมขออนุญาตจัดเก็บไปตีโดโกมิงฟ้ากัน
เขาเปิดก่อนไม่รอละ
เปิดก่อนได้เปรียบ
อ้าวเปิดก่อนเล่นเปรียบเลือดครึ่งหลอดแล้วโดนฟามิงโก้เอ้ยล่างสองแล้วมานี่โคตรเบาโอ้ยโคตรแรงโคตรแรงโคตรแรงแม็กมาโคตรแรงอ่ะ
แรงจริงเฮ้ยแรงจริงแรงจริง
โอ้โหมาขึ้นรัวๆ
แรงจริง
เอาเป็นว่าฉันรับรักใครไม่เป็นไม่อยากเจ็บซ้ำนั่นไม่ใช่ของเล่นผมเป็นเบนกรัมเพราะไม่อยากจะเจ็บซ้ำจะทนไม่ไหวอาจไม่เข้าใจแต่ไม่เป็นไรนะเธอ baby โอเคฉันอาจไม่พร้อมแล้วมีเวลาให้ทุ่มเทก็ตัวฉันชอบชอบในศิลปะก็ตัวฉันรักรักในอิสระบางทีก็ friendly บางทีก็ lonely อยากอยู่คนเดียวแบบ move on ก็ move on เป็นวงกลมจะให้ฉันลืมฉันก็ลืมไม่ลงงั้นเธอก็ไม่เข้าใจละเธอจะไปที่ไหนล่ะเธอจะไปกับใครมันก็เรื่องของเธอไม่อยากให้เธอต้องเสี่ยงอยากให้เจอคนอื่นอ้อ จำได้แค่นี้แหละครับอื
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยสุดหล่อเฮ้ยไกลเกินไปเปล่ากลับหันหลังกลับ
ม
นา นานา นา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 
นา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  ยังไม่ได้นอน วันนี้ยังไม่ได้นอนเลยจะสิบโมงเช้า
ก็พี่ไม่ไม่เคยที่จะปล่อยอ้อมดาว
ผมจะหนาว
มีสมุนไพรแต่ไม่ได้เล่นยา
ไม่ได้เล่นยา
นี่ยังไงคอรัสมีคอรัสด้วย โอ้ยเจ้ามันไปอยู่ไหนวะเนี่ย
ต้องใส่กลัวจนแบบไอ้มุดหัวอยู่ใต้ทะเลแล้วมั้ง
โอ้น้องพี่อุตส่าห์ทำผลแมกมาตื่นตื่นแต่เช้าด้วยผลแมกมาพี่อะไม่ใช่ตื่นธรรมดา
อุตส่าห์ตื่นแต่เช้าเลยนะเนี่ย ให้ออกมาดิ
หลังจากที่ทำตื่นครบทุก skill แล้วนะครับแล้วก็ออกตามหาเจ้าแห่งท้องทะเลตัวแรกนะครับผมที่จะมาเป็นกระสอบทรายให้กับผลแมกมาของเราและขนาดขับเรือร้องเพลงนั่งคุยกันเป็นชั่วโมงมันก็ยังไม่เกิดสักตัวหนึ่งไม่เข้าใจจริงๆนะครับว่าทำไมเจ้าถึงไม่เกิดและใครที่มีสูตรในการหาเจ้าทะเลตึงๆนะครับผมคอมเมนต์บอกพี่ไว้ได้เลยเดี๋ยวพี่จะเอาไปลองทำดูทุกสูตรเลยนะเพราะว่าคอนเทนต์ล่าเจ้าหนึ่งร้อยตัวเนี่ยพี่น่าจะได้เอาไปใช้แน่นอนนะครับยังไงก็ช่วยคอมเมนต์ไว้ได้เลยพี่ยินดีรับทุกข้อเสนอและไม่รู้ว่าคอนเทนต์ล่าเจ้าร้อยตัวเนี่ยจะตัดเสร็จเมื่อไหร่นะครับเพราะว่าพี่ใช้เวลาอัดประมาณหนึ่งสัปดาห์กว่าๆเลยนะครับนานมากแต่ว่าเชื่อได้เลยครับว่าคอนเทนต์ล่าเจ้าหนึ่งร้อยตัวนี่คุ้มค่าแน่นอนกับการรอคอยนะครับพี่ตั้งใจทำเต็มที่เลยเพื่อคนดูทุกคนนะก็ถือว่าเป็นการขอบคุณน้องๆที่น่ารักทุกคนนะครับที่ช่วยสนับสนุนพี่และน้องรีบอร์นเสมอมาไม่ว่าจะเป็นการคอมเมนต์พูดคุยกับพี่หรือแม้แต่การกดไลค์กด subscribe ให้ช่องเรานะครับเพราะฉะนั้นเดี๋ยวพี่จัดให้ดูแน่นอนครับผมล่าเจ้าทะเลหนึ่งร้อยตัวเตรียมน้ำเตรียมขนมมานั่งดูได้เลยยาวๆนะครับแต่ว่าไม่ใช่ อี พี นี้นะเป็น อี พี หน้านะครับผม อี พี นี้พี่จะเตรียมความพร้อมแล้วก็ซ้อมมือไว้ก่อนนะครับตอนนี้กำลังหาเจ้าทะเลสำหรับเป็นกระสอบทรายให้เราอยู่แต่มันยังไม่เกิดสักตัวเลยอ่ะนี่วนหามาสักพักนึงแล้วนะเนี่ยน้องรีบอร์นเขาเลยคิดว่าเดี๋ยวจะร้องเพลงเรียกเจ้าทะเลออกมานะครับผมเพราะน้องบอกว่าเจ้าทะเลเนี่ยชอบฟังเพลงถ้าเกิดร้องเพลงที่ถูกใจเนี่ยเจ้าทะเลก็อาจจะออกมาให้เราตีก็ได้นะตอนแรกฟังดูก็เหมือนน้องรีบอร์นเนี่ยเพ้อเจ้อนะครับแต่ไม่อยากจะเชื่อเลยเจ้าแม่งเกิดจริง
เอวเธอเด้งเด้งเด้งดึงซ้ายดึงขวาเด้งเด้งเด้งดึงซ้ายดึงขวาเด้งหน้าเด้งหลัง
เออเอ้ยมาว่ะเอลเด้งเอลเด้งเจ้าเอลเด้งแล้วตอนนี้มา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 
เจ้าเอวเด้งแล้ว เนี่ยตอนเนี้ยเจ้าเอ
ถามว่ากลัวไหมถามว่ากลัวไหมแค่นั้นแหละ
เอวเด้งแล้วเนี่ย โอ้โหแรงจัดแรงจัด
แรงจริงแรงจัดแรงจริงแล้วโอ้โหเป็นหมื่น damage เป็นหมื่นนะน้องชาย
เป็นหมื่น
เป็นหมื่นเป็นแสน เรื่องมันเหลือเท่าไหร่ละ
โอ้โหเลือดแค่ครึ่งหลอดแล้วพ่อ
ใช่หรอแรงขนาดนั้นเลยหรอ
โคตรดีจริงครับดีจริง
Okay.
โอ้สกเออโดยเฉพาะ skill หนึ่งอ่ะโคตรแรงอ่ะแล้วมันปล่อย damage ด้วยไงแรงมาก
เพราะว่า skill V แรง
skill หนึ่งนี่ผมคารวะเลย
เพราะว่า skill V แรงมาก
อือหือ skill Z ผม
เฮ้ย skill นี้เออ
damage เป็นหมื่น
เฮ้ยยังอยู่พ่อยังอยู่ลูกพ่อยังอยู่
ตายเหรอ
โอเคพ่อตายแล้ว
คาบูชิโน่ปิดฉาก
โอ้โห
โอ้ยแล้วดีจริง
โอ้โหได้เงินมาเจ็ดหมื่นเก้าตึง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 
เราไปสุ่มผลก่อนไหม
พอไม่พอสุ่มไปแล้วแหมพอมีเงินก็จะสุ่มเลยอ่ะเก็บเงินไว้กินข้าวไหมเฮ้ยเราอ่ะ
เพราะผมก็จ้อง ผมมีแสนเดียวผมถ้าผมสุ่มไปผมก็เหลือแสน
อืมเก็บไว้เถอะลูกแสนหนึ่งอ่ะเก็บไว้เถอะ
อุ้ยพ่อพ่อพ่อโรงการโรงงานเกิดวับมาคาเฟ่เร็วเราก็มาทดสามารถมาทดลองกับโรงงานได้เหมือนกัน
ได้เลยครับ และยัดเข้าไปเดี๋ยวนะ
มาแล้ว
skill X
เรายัดเข้าไป
skill X มันใช้ยังไงใช้ยากจัง
คุณพ่อต้องเอาเมาส์ไปวางที่ศัตรูครับจะปิดอะไรนักหนาครับ
Okay.
โรงงานปิดปรับปรุงเหรอ
ลงอ๋อตีโรงงาน ครับผม เอ๊ะ
เฮ้ย เฮ้ยพ่อได้อะไรมารีบอล
ปืนพิษเดาเดาปืนพิษครั้งที่หนึ่ง
เฮ้ยนี่มันอุปกรณ์ของเกษตรกรนี่
พ่อลองเคลือบฮาคิดูสิเคลือบฮาคิ ใช่เลย
<laughs> นี่มันเครื่องพ่นยานี่หว่า
ครั้งที่หนึ่งผลเบิร์ดฟอลคอนครับ
มันดีมันมันใช้ดีป่ะมันใช้ดีป่ะลูก
โหสำหรับสาย พี พี skill แรก stun
หลังจากนั้นเราสองคนก็หาอะไรตีไปเรื่อยๆนะครับผมเพื่อเป็นการทดลอง skill ของผลแมกมาที่ตื่นแล้วสำหรับพี่นี่คือถือว่าแรงมากๆนะครับผมเป็นผลที่แรงมากยิ่งตอนเอาไปล่าเจ้านี่คือได้ damage สูงมากๆนะครับแล้วก็ล่าง่ายด้วยมันเดินบนน้ำได้แถมบินได้นะครับส่วนตัวเนี่ยถ้าเต็มสิบให้สิบเลยในการล่าเจ้านะเพราะทุกครั้งที่ใช้ skill นะครับมันจะทิ้งบ่อลาวาไว้ที่พื้นซึ่งสร้างความเสียหายได้สูงมากเป็นความเสียหายแบบ ดี พี เอส นะครับเหมาะสำหรับเป้าหมายที่เป็นเป้านิ่งนะขยับไม่ได้ก็จะโดน damage จากตรงนั้นไปเต็มๆเลยบอกตามตรงว่าชอบมากเลยนะครับสำหรับผลแมกมาก็ต้องขอขอบคุณน้องๆหลายๆคนที่คอมเมนต์แนะนำกันเข้ามาด้วยนะแต่ถ้าไม่ได้เอาไปทำให้มัน awake นะครับมันก็จะกลายเป็นผลที่ไม่ค่อยมีอะไรอะสำหรับพี่นะเลือกใช้ผลอื่นดีกว่าและตอนนี้เราสองคนก็ยังพยายามขับเรือหาเจ้าตัวใหม่ๆอยู่นะครับซึ่งไม่เกิดเลยสักตัวตัวนั้นเป็นตัวเดียวที่เกิดนะครับเราสองคนก็เลยคิดว่าเดี๋ยวเราจะไปเก็บเลเวลกันดีกว่าอย่างนี้มันเสียเวลาเนาะแต่ว่าก่อนที่จะไปเก็บเลเวลกันเนี่ยพี่ก็มีของขวัญเล็กๆน้อยๆให้น้องรีบอร์นนะครับเป็นผลโมจิที่พี่สุ่มได้จากคราวก่อนนั่นแหละเดี๋ยวเอาให้น้องไปแล้วกันเพราะพี่ไม่รู้จะเอาไปใช้ทำอะไรพี่ก็จะเอาให้ลูกพี่ไปกินเล่นแล้วกันแต่ก็ไม่ได้ให้ฟรีๆนะครับผมน้องรีบอร์นเนี่ยต้องทำท่าดุดันไม่เกรงใจใครให้พี่ดูด้วยเอาไปเลย
บาลี
โมจิถาวร
ไซมอน
โอ้โหขาดทุน
อาแฟดไปกัน
ขาดทุนตั้งล้านหนึ่ง
ขาดคุณยับ
ขาดทุนเป็นล้าน
เป็นล้านเลยอะพี่
<laughs> สามสองหนึ่ง
Ford Ranger Raptor Generation ใหม่ พบกันได้ที่โชว์รูม Ford ทั่วประเทศ หมดเลย
เออไปเก็บเวลตอนนี้พ่อเลเวลหนึ่งพันสามสิบสามครับพ่อต้องไปเก็บที่ไหน
เก็บที่เกาะเดิมนะครับสโนหนึ่งพันห้าสิบก็ไปรับ quest ใหม่ เท่าที่ผมจำได้
พ่อเออพ่อกินผลแสงแล้วนะเพราะว่าเพราะว่าพ่อจะเก็บเวลตึงๆไง
Okay.
ก็จะแบบกลับไปเก็บเวลความเร็วแสงอะ
ใช่มันเคลื่อนย้ายสะดวกรวดเร็วทันใจเหมือน Ford Ranger เอาล่ะพ่อรับ quest มาแล้วพ่อซื้อคูณแป๊บลากเลยครับสุดหล่อแบบดุดันและหลังจากนี้จะเป็นการเก็บเลเวลแบบคูณสิบนะครับผมความเร็วคูณสิบพี่จะข้ามไปให้น้องๆดูเลยว่าพี่เก็บเลเวลกันแบบดุดันแค่ไหนอย่างที่พี่เคยพูดไว้ใน อี พี แรกๆเลยนะครับว่าการเก็บเลเวลเกมนี้สำหรับพี่เนี่ยมันไม่ได้ยากเย็นนะครับแค่มันต้องใช้เวลานะครับแล้วก็ถ้าใครเล่นคนเดียวไม่มีเพื่อนเล่นเนี่ยอาจจะเหงาได้ซึ่งพี่ก็เคยแนะนำไปแล้วนะครับว่าเวลาเก็บเลเวลเนี่ยให้เปิดคลิปพี่ดูได้นะเดี๋ยวพี่อยู่เป็นเพื่อนเองและก็ยังเหมือนเดิมนะครับพี่เลือกใช้ผลแสงในการเก็บเลเวลมากกว่าเพราะว่ามันคล่องตัวกว่าเยอะแล้วก็สนุกกว่าด้วยนะไว้เดี๋ยวตอนไปล่าเจ้าค่อยเปลี่ยนเป็นผลแมกมานะครับเพราะว่าผลพวกนี้พี่น่าจะมีเยอะอยู่เราก็จะเก็บเลเวลไปเรื่อยๆนะครับจนถึงประมาณ
Okay.
หนึ่ง พันหนึ่งร้อย นะแล้วพี่ก็จะเอา status point ทั้งหมดเนี่ยไปลงที่พลังป้องกันนะครับเพื่อให้ตัวละครเรามันเลือดเยอะขึ้นเพื่อภารกิจล่าเจ้าหนึ่งร้อยตัวของเรานั่นเองเอาล่ะเดี๋ยวพี่ก็จะตัดไปถึงตอนที่เก็บเลเวลจนถึง หนึ่งพันหนึ่งร้อย เลยนะครับเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาแล้วก็คลิปไม่ยาวเกินไปแล้วก็จะไปนั่งพูดคุยกับลูกชายสักหน่อยนะครับผมก็เป็นการคุยเล่นกันนี่แหละแล้วก็จะดูว่าเขามีความคิดยังไงมีพัฒนาการยังไงนะครับซึ่งเราจะสังเกตได้ง่ายๆจากการที่เรานั่งพูดคุยกับเขานี่แหละเรามานั่งคุยกันดีกว่าพักเหนื่อยพักเหนื่อยมาเร็ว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 
โอเคครับ
นั่งเลยครับคุณรีบอลนั่งเลยครับเอาละครับวันนี้เราจะมานั่งพักคุยกันให้หายเหนื่อยนะครับหลังจากเราเก็บเลเวลกันจนถึง หนึ่งพันหนึ่งร้อยหก แล้วเนี่ยคุณรีบอลคิดว่าวันนี้อากาศดีไหม
ก็อากาศนะครับก็ดีนะครับก็อากาศวันนี้นะครับก็เย็นนะครับอบอ้าวนะครับ
ฮะแล้วคุณรีบอลคิดว่าวันนี้เจ้าทะเลเนี่ยจะเกิดกันมากมายเหมือนเหมือนวันก่อนไหมครับเพราะว่าช่วงเวลาที่ผ่านมาเนี่ยเราหาเจ้าทะเลไม่เจอสักตัวเลยครับ
ก็น่าจะประมาณหนึ่งตัวนะครับเกิดเยอะมากนะครับ
เยอะมากหนึ่งตัว
ใช่ครับ
เอางี้ดีกว่าครับถ้าพูดถึงการ์ตูนเรื่องวันพีซเนี่ยคุณรีบอลชอบตัวละครไหนมากที่สุดเลยครับ
อืมถ้าเป็นผมเหรอครับผมชอบลูฟี่นะครับเพราะว่าคือเป็นตัวละครที่เท่นะครับแต่ว่าพักแต่ว่าพักหลังนี่มันโหดเกินไปแล้วอะ
เดี๋ยวนะถ้าอย่างนั้นคุณรีบอลช่วยพูดถึงหมาที่คุณรีบอลพยายามจะเก็บมาเลี้ยงหน่อยครับ
ก็น้องหมาตัวนี้นะครับว่าสีดำนะทำไม
จะไปอุ้มมันมาทำไมล่ะ
ทำไมอ่ะ
เอามันวางไว้แล้วก็ให้พูดถึงมันไม่ใช่ไปอุ้มมันมาพ่อจะไปเห็นกับลูกได้ไงล่ะ
ใช่ผมไม่คือผมอุ้มมา
เอ้ยไม่อยู่นี่ไม่อยู่นี่น้องพ่อจะได้ยินได้ยังไงล่ะลูกหันไปคุยกับหมา
ครับก็ หมาของผมนะครับตัวสีดำนะครับผมตาสีดำทั้งลูกเลยนะครับ
เดี๋ยวขอขออนุญาตแทรกนิดนึงครับช่วยขยายความคำว่าตาสีดำทั้งลูกหน่อยครับมันเป็นยังไงครับ
ตาของน้องนะครับผมมีแต่ตาดำนะครับผมว่าตาขาวผมไม่ค่อยเห็นเท่าไหร่
คือคุณรีบอลกำลังจะบอกว่าหมาที่คุณรีบอลเก็บมาเลี้ยงไม่มีตาขาวงั้นเหรอครับแล้วอย่างนี้เนี่ยคุณรีบอลจะตั้งชื่อน้องหมาตัวนี้ว่าอะไรครับ
ตั้งชื่อว่า Channel ครับ
ชื่อน้องชาแนล
ใช่
อือหือแล้วคุณรีบอลไม่กลัวว่าแบบวันใดวันหนึ่งถ้าน้องชาแนลโตขึ้นเนี่ยจะมีคนเอาหนังของน้องชาแนลไปทำกระเป๋าบ้างครับ
อืม Channel นะครับไม่ใช่จระเข้นะครับจะเป็น
และนี่ก็เป็นการนั่งพูดคุยกันระหว่างพ่อกับลูกนะครับวันนี้เราสองคนก็ผ่านอะไรมาเยอะมากๆเลยไม่ว่าจะเป็นการลงดันนะครับผมการเก็บเลเวลการล่าเจ้าการตีโรงงานอะไรเงี้ยก็เป็นอีกหนึ่งวันที่สนุกมากๆเลยสำหรับ Bloxfruit กับลูกชาย อี พี นี้นะและพี่ก็ถือว่าพี่เตรียมพร้อมสำหรับการล่าเจ้าร้อยตัวไว้เรียบร้อยแล้วแน่นอนครับเดี๋ยว อี พี หน้าเราจะไปล่าเจ้าหนึ่งร้อยตัวตามคำสัญญาฉลอง หนึ่งแสน sub กันน้องๆคนไหนที่ขอไว้เนี่ยรับรองว่าสนุกแน่นอนครับสำหรับ อี พี นี้ก็พอแค่นี้ก่อนละกันเดี๋ยวคลิปมันจะยาวเกินไปนะครับนี่ก็จะยี่สิบนาทีแล้วนะเนี่ยเช่นเคยครับถ้าใครชอบคลิปแบบนี้เรื่องราวแบบนี้นะครับสามารถกดไลค์กดแชร์กดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ได้เพื่อดูคลิป อี พี ต่อๆไปหรือถ้าใครดูจนหมดแล้วสามารถย้อนกลับไปดู อี พี เก่าๆได้นะครับผมแล้วก็สามารถคอมเมนต์พูดคุยกับพี่ได้นะครับพี่อ่านทุกคอมเมนต์แล้วก็กดหัวใจให้ด้วยนะเดี๋ยวพี่ก็จะนั่งคุยกับลูกพี่สักหน่อยก่อนที่เราจะแยกย้ายกันไปพักผ่อนนะครับผมสำหรับ อี พี นี้ก็ขอตัวลาไปก่อนเจอกัน อี พี หน้าขอบคุณทุกการรับชมนะครับอย่าลืมเป็นเด็กดีด้วย
คุณรอนดีครับ
ครับครับ
ผมอยากให้คุณเล่าเรื่องของคุณมาบ้าง
เดี๋ยวนะอันนี้คุณคุณสัมภาษณ์ผมเหรอ
ใช่คุณเคยไปประกวดแบบอะไรอย่างนี้ไหมครับแล้วได้ที่หนึ่งที่หนึ่งที่หนึ่งอะไรอะครับ
อ๋อ <laughs> อ๋อพิธีกรเนาะโอเคได้สิครับคุณคุณถามว่าอะไรนะครับเมื่อกี้
คุณเคยไปประกวดอะไรนี้ไหมครับผมแบบได้ที่หนึ่ง
ถ้าพูดถึงการประกวดนี่ผมเขาเรียกว่าโชคโชนมากนะครับคุณริบอนไม่ว่าจะเป็นตั้งแต่อายุเด็กๆเลยนะตั้งแต่วัยเด็กเลยผมผ่านการประกวดผู้ชายนิ้วสวยมาอ้าวฟังเหมือนไม่เชื่อคุณริบอนอาจจะไม่เชื่อนะครับว่าผมเป็นผู้ชายที่มือสวยมากเป็นคนที่มือสวยมาตั้งแต่เด็กอ้าว
จริงเหรอครับ ครับ แล้วคุณสามารถที่จะเล่นกีฬาได้ไหมแบบกีฬาเด่นอะไรอย่างเงี้ยครับ
โอ้โหวัยเด็กที่ผมเรียนดีกีฬาเด่นเน้นสะอาดมารยาทเรียบร้อยครับ
อืมจริงเหรอครับ
<laughs> รีบอน มันไม่มีพิธีกรคนไหนหรอกถามแขกรับเชิญว่าจริงเหรอครับอ่ะ